นี่คือการเดินทาง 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 และนี่ก็คือการเดินทางนะครับ การทำมาหากินของชีวิตนายแก้วชาแนล นายแก้วชาแนลไม่ใช่ YouTube หาเงิน ไม่มีคอนเทนต์ด่า ไม่มีคอนเทนต์ฟาด มีแต่คอนเทนต์ถนน <laughs> ชมวิวนะครับ นะฮะ ตรงนี้ผมอยู่ที่ อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับFC ผู้ติดตามนะครับ ทั้ง 57 ท่านมีใครอยู่ชัยภูมิบ้างครับ มีใครอยู่แถวคอนสารไหมครับ มีใครอยู่แถวภูเขียวไหมครับ ถ้าสนใจนะครับอยากได้ไก่ย่างเขาสวนกวาง นะครับ ของทีมปอไก่ย่างนะครับ ซึ่งนายแก้วชาแนลนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0886319128 ได้เลยนะครับ เราจะนำ ไก่หมักพร้อมย่างเขาสวนกวางส่งถึงร้านท่าน ด้วยความ รวดเร็ว อร่อย ปลอดภัย นะครับ หรือใครที่อยู่ เพชรบูรณ์นะครับหล่มสักหล่มเก่านะครับ ตัวแทนจำหน่ายของเราอยู่ที่ตลาด เทศบาล 2นะครับ เมืองหล่มสักนะครับ ร้านเจนกปอไก่โสดนะครับ ร้านเบนแพนนะครับ ร้านเจ๊ถำนะครับ ร้านหาง่ายครับ เข้าไป ศูนย์กลางใหญ่ ขายของสดหมูกระทะ นะครับ มีทุกอย่างนะครับที่นั่น นะครับ ท่านที่อยู่ เมืองเลยนะครับ ท่านที่อยู่เมืองเลย อยู่ แถววังสะพุง หนองหิน ภูหลวงนะครับ เราจะมีศูนย์ใหญ่อยู่ที่ ร้านส้มตำจ่าแซมนะครับ ถนนคนเดินนะครับ เมืองวังสะพุงนะครับ นะฮะ แวะซิมได้นะครับ ว่ารสชาติไก่ของปอไก่ย่างเป็นอย่างไร ติชมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทางเรายินดีปรับปรุง นะครับ อยากได้ไปขายไปจำหน่ายนะครับ เปิดร้านส้มตำอร่อยๆ อยากมีไก่ย่างอร่อยๆ ไปประกอบ เมนูของท่าน นะครับ สั่งตรงที่เราได้เลยนะครับ ขั้นต้น 20 ตัว ราคาเป็นกันเอง สอบถามได้ที่หมายเลข 0886319128 นายแก้วชาแนลดำเนินงานนะครับ แอนแอน นะฮะนะฮะ ยูทูบเบอร์สายขนส่งอาหารนะครับ ยังไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรอกครับ <laughs> เปิดช่อง YouTube มา 2 ปีนะครับ ไม่มีคอนเทนต์ลงนะครับ เดือนละคลิป <laughs>
ใจ
อยากจะบอกพี่น้องว่าบอกอะปล่อยให้งงอยู่นี่ละ
เอ้
2 ปีมี FC นะครับ57 ท่านนะครับ <laughs> ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะครับอยากสอบถามเรื่องไก่ย่างนะครับ ย่างแบบไหนนะครับ ไก่แบบไหนนะครับ ติดต่อสอบถามใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ นะฮะ เช้าทำงานนะครับ เย็นกลับที่นอนนะครับ อย่างคำเม็ดนะครับ นกน้อยนะครับสองผัวเมียนะฮะ
สองพ่อแม่อีกแล้ว
นกน้อย2 ตัวนะครับ
สองพ่อแม่อีกแล้ว
เขตชุมชนครับ ลดความเร็วนะครับ <coughs> นกน้อยสองผัวเมียนะครับ เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะครับ กลับถึงที่พักช่วงวันแรก2 ทุ่มนะครับ ออกอีกทีก็ตี 5นะครับ กลับถึงบ้านก็ ประมาณ บ่าย แก่ๆนะครับ อาจจะแก่แบบ50-60หรือแก่หัวงอกก็มีนะครับ บางครั้ง ขออนุญาตแซงนะครับ พี่พอดีมือไม่ว่างเปิดไฟเลี้ยวขอโทษครับ ชวาบชวาบชวาบ <coughs> นะครับ นี่นะครับเขตชุมชนเราต้องค่อยๆวิ่งนะครับ เราจะวิ่งเกิน50-60นี่อันตรายนะครับผมพี่น้อง นะฮะ เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่คิดหรอกครับว่าเราจะมา รีบไม่รีบนะครับ เพราะผมเคยรีบมาแล้วครับ ถนนเส้นนี้นะครับ <coughs> ไม่ได้ดังใจหรอกครับ แต่ก็ ต้องมาครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่วิ่งผ่านประจำนะครับ หมู่บ้านไร่อ้อยนะครับ แถวคอนสารนี่นะ <coughs> เราก็มาในFC นะครับ สายกกอกนะฮะสายกกอกจำปาดงนะครับ ท่านก็คงเข้าใจนะคงรู้นะครับว่า กกอกจำปาดงนี่คือ FC ฝั่งไหนนะครับ เราไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับผม เราติดตาม ดูคดีนะครับ ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับ ใครจะโดนใส่ร้ายหรือว่า คนที่เราคิดไว้ เป็นคนบริสุทธิ์นะครับ เราไม่ใส่ความฝ่ายไหนนะครับ เราคิดว่าจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่านะครับ ที่จะมีคนกระทำนะครับ เราจึงติดตามนะครับ ดูว่า คดีจะจบลงแบบไหน แต่เราก็ให้กำลังใจนะครับ ฝ่ายที่ โดน กล่าวหานะครับ แล้วก็ฝ่ายที่ไม่โดนกล่าวหา เราก็ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับ คือ ยุ่งไม่ได้ครับฝ่ายนู้นนะฮะ <laughs> ตังไม่เยอะห้ามเข้าไปยุ่งนะครับ ฝ่ายนู้น <laughs> ฝ่ายนี้ยุ่งได้แต่ห้ามด่านะครับ ฝ่ายนี้หนักแน่นนะครับ แต่ว่าจบคดีแล้ว ถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คนที่ใส่เรื่องใส่ราวเขาก็อาจจะโดนได้เหมือนกันนะครับ เก็บคลิปของท่านไว้ดีๆนะครับ <laughs> ไว้โต้แย้งในศาลนะครับ <laughs> ถ้าหาก เขาใจดีนะครับ หากลุงใจดีลุงก็อาจจะทำเป็น ธรรมทานนะครับ ปล่อยเป็นธรรมทานนะครับ และท่านอย่าเอาพฤติกรรมที่ ทำกับลุงกับป้าไปทำกับคนอื่นนะครับ เขาอาจจะไม่ใจดีเหมือนสอง คนนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ท่านได้ตังค์แต่เขาได้ความเสียหายนะครับ ท่านเอาความคิดของท่านนะครับ มาตัดสินเขาก่อนศาล นะครับ มันไม่ถูกต้องนะฮะ ใครๆที่ คิดแล้วมาออกสื่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมไก่คีบไม้ พร้อมย่างเขาสวนกวางด้วยนะครับ ของปอไก่ย่างนะครับผม สวัสดีครับ